มาเปลูกโป่งน้ำใครหมดก่อน คนนั้นชนะนะจ๊ะมา
มาจ้าเป่า
เป่าแย่ง
เย้
ยิงจบยายแปรได้เล่นก่อนจ้า
ชุบ ตึง ตึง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 ยัน
จ๋า
จะว่าสีหยังยัน
สีแดงถูกปะจ้า
เอาเจ้าก็ถือก
ว้ายถือเสย
มาค่ะยายเลียนทายจ้า
อ้าว แปรเธอว่าสีอะไร
ค่อยว่าสีเขียว
ถูกอุ้ย
ท่านเรียน
จ้า
จะว่าสีหยัง
ฉันว่าสีเขียวถูกปะ
ปลอม คือค่ะ
แปร
โอ้ตกใจเบิด
เธอว่าสีไหน
ไปว่าสีแดง
ถูก
เล่นแต่ว่าสีหยังเรียน
ไปว่าสีแดงถูกบ่
สีเขียว อืม มา เอาคือไห้
แปรเธอว่าสีไหน สีไหนสีไหนแปร
เพราะว่าสีเขียว
ก็ถูกว่ะ
ว้าเรียกแต่ว่าสีใด
แต่ว่าสีเขียวถูกบ่
ว่ามึงเลยเรื่องที่จัก
แปรเธอว่าสีไหน
คอยว่าสีแดงถือบ่ถือบ่เรียน
ว่าถูกสีเขียว
อืมป้าคือหากินง่ายแท้เรียนจะว่าสีใด
ฉันว่าสีเขียวถือว่าแปร
บ่ถือสีแดง
โอ้
มา
พี่แปรเธอว่าสีใด
คอยว่าสีเขียวแล้ว
ถูก
โอ้บ่ถือ ถือแค่ถือขาดเลยเรียนจะว่าสีหยังเรียน
สีแดงถือบ่
สีเขียว มา
เจ้าว่าสีใด
คอยว่าสีเขียว
ถูก
เรียนจะว่าสีหยัง
เจ้าว่าสีแดงถือบ่ถือว่า
สีเขียวตายไปดีละ
อืมแม่เจ้าว่าสีไหน
คอยว่าสีเขียว ถือบ่เรียน
เขียวว่าเขียว แดง
บ้านคือชุ่มฉ่ำหัวใจเถอะวะ
สีแดง
เรียนจะว่าสีหยัง
แต่ว่าสีเขียวถือบ่
สีแดง
โอ้แดงดี
อืม มา
อืมเจ้าว่าสีไหน
คอยว่าสีเขียว
เอาก็ถือว่าอืม
จะว่าสีหยัง
คอยก็ว่าสีแดงซะแล้ว
อุ้ยถือ
เว้ย
เออ
อืมจะว่าสีไหน
ข่อยว่าสีแดงซะแล้วถือบ่
เขียวสีเขียวถือบ่ถือบ่ไปเนี่ย สีเขียวมัน อืม
แต่ว่าสีหยังเรียน
แต่ว่าสีแดงถือบ่
ถือค่ะ
แต่ว่าสีไหน
ข่อยว่าสีแดง
ถือก
แต่ว่าสีหยังเรียน
ข่อยว่าสีเขียวถือบ่ถือว่าไป
สีแดง
สีสีแดงถือเดี๋ยวก่อนข่อยเอาหน้าบอกอย่างหนาวก่อนเดี๋ยวจะว่าที่ไหน
มา สีเขียว
เขียวสิ
เออ
เขียวบ่ถือเขียวบ่บ่เนี่ยแดงสีแดง
แม่มัน เรียนจะว่าสีหยังเรียน
ข่อยก็ว่าสีเขียวสัตัวถือบ่ถือว่าแปร
สีแดงเอ้
อืม
ย
ยายแปรหมด
เบิร์ละตี
เต็ม
แล้วค่
แปร
เต็มเต็
ะ
เจ้าเบิร์ละตีเจ้าชนะตีไปสนามไปลุ้นรางวัลกัน
มเต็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 ม เขียวของ สีเขียวของออย
มาค่ะ ไปเลยจ้ะ ไปเลย ไปเลยจ้ะ
มา
ไป
เต็มเต็มเรียนเอาหยังเรียน
อืมก็อยากได้อยู่ใบพันใบห้าร้อย
ไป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 ครับพันมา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 ลูกพันมา
จึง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  จึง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 
พันมา
จึง
พันมาแม่ขอพันลูกไม่ได้กินหลายวันแล้วสองเรียนมันก็ไปหาสิบบาทเรียน
มามาพันพันมาพันพัน โอ้
ห้าสิบบาทค่ะ
ช่วงนี้บ่หมานใบห้าร้อยกับพัน
ก็สิได้ไปวัดไปหาหดน้ำมนต์เลยเด้อเรียน
ไปไปพามามาโอ้อาบน้ำมนต์เนาะเนาะฉันบ่ได้อีกบัดนี้เนาะ
แต่ว่ารุ่นเขาเขาบ่อาบน้ำมนต์เขาอาบน้ำมันพันมาเรียน
มาพันยี่สิบ
โอ้ยยี่สิบบาท
ยายแปรมีโอกาสอีกครั้งเดียวนะคะ มา เรามาลุ้นกันเลยจ้า
ไป ไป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 
ดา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 
ไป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 เอาพันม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 าพัน
ดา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  ดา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 
มา
มาพันมาหลายมือแล้วเด้อลูกหลายมือแล้วเด้อลูกมาหาแม่
มาพันพันพัน มา มาพันมาพันมา
คอยว่ามันบ่มาดอกสัง
โอ้ยเปลี่ยนข่อยกับเจ้ามันกับว่าเลือนกันดอก ได้เจ้าเลือนข่อยยี่สิบบาทหนึ่งเนาะ
สามสิบ